สักครู่นะครับเราคงจะเข้าสู่พิธีการในลำดับต่อไปนะครับ นะครับและเครื่องต่างนะครับข้าวหอมมะลินะครับเครื่องประดับจากทางเหนือนะครับซึ่งทางสำนักงานด้วยนะครับและจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์นะครับนำข้าวกล้องข้าวหอม สำหรับหน่วยงานในสังกัดกระทรวง
มีบอก
สำหรับนิทรรศการต่างๆนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากดินและด้านน้ำนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านดินและด้านน้ำนะครับซึ่งนำ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
ในวันพรุ่งนี้อีก1วันนะครับก็คือวันที่ 13 สิงหาคม 2567
ไปลงโน่นแยกตากฟ้าแต่ไม่ได้บอกว่าอินบุรีตากฟ้า
ไปเอาข้าวจากโรงสีนั่นมาเปล่า
ใจคงขาดวิว ฉันกำลังเข้า มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน